วันนี้เราจะมาแนะนำหนังสือ3เล่มที่จะช่วยให้คุณเข้าใจเรื่องจิตวิทยาการเรียนรู้การศึกษาและค่านิยมของชาวเกาหลี เล่มแรกชื่อจิตวิทยาการเรียนการสอนเขียนโดยวีรพลแสงปัญญา จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในปี 2561 เนื้อหาหนังสือเล่มนี้เป็นแหล่งข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับจิตวิทยาการเรียนรู้และจิตวิทยาการสอน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของกระบวนการศึกษา เหมาะสำหรับนักศึกษา ครู และผู้ที่สนใจพฤติกรรมการเรียนรู้ของมนุษย์ คำสำคัญของหนังสือเล่มนี้ได้แก่ จิตวิทยาการเรียนรู้ พฤติกรรมมนุษย์ และเทคนิคการสอน หนังสือการศึกษาและความเป็นครูไทยเขียนโดยธรายา จิตชยาวนิช จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในปี 2560 หนังสือเล่มนี้กล่าวถึงบทบาทของครูไทยและระบบการศึกษาไทย โดยให้ความเข้าใจเกี่ยวกับพัฒนาการทางการศึกษา โครงสร้างของระบบการเรียนการสอน และความสำคัญของครูในสังคมไทย คำสำคัญของหนังสือเล่มนี้ การศึกษาไทย จรรยาบรรณวิชาชีพครู และความเป็นครู และเล่มสุดท้ายหนังสือค่านิยมของชาวเกาหลีใต้ เขียนโดยคีซูอึน แปลโดยพรรณิภาซอง จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในปี 2559 หนังสือเล่มนี้จะพาเราไปรู้จักกับค่านิยมและวัฒนธรรมของชาวเกาหลีใต้ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่หล่อหลอมสังคมเกาหลีในปัจจุบัน เหมาะสำหรับผู้ที่สนใจศึกษาวัฒนธรรมเกาหลี ไม่ว่าจะเป็นด้านการใช้ชีวิต การทำงาน หรือการเข้าสังคม หนังสือเล่มนี้เหมาะกับคนที่สนใจวัฒนธรรมและค่านิยมของชาวเกาหลี นักเรียนนักศึกษาหรือคนที่ต้องการไปเรียนต่อทำงานในเกาหลี แฟนซีรีส์เกาหลีที่อยากเข้าใจสังคมเกาหลีมากขึ้น คำสำคัญของหนังสือเล่มนี้ วัฒนธรรมเกาหลี ค่านิยมเกาหลี และมารยาททางสังคม